แต่ไก่ร้านหนวดฉันเลี้ยงไก่ค่ะพี่น้องค่ะ น้ำโมโจะแจ๊ะอันนี้มาทั่วภูมิบ่ออันนี้ เพิ่นสิเป็นหมอง เป็นของหลานชาย มีทางเข้าบ้าน เป็นตาอยู่และจัดบ้านได้นาอยู่ คนขยันเนาะ อันนี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะดูคลิปให้ให้จบแล้วก็ คอมเมนต์ให้ด้วยเรื่องบ่รู้ฟ้าบ่รู้หมอกเด้อค่ะเด้อของเราจะเป็นเก่งหลาย เห็นได ยายหน่อยเป็นคนมักทงหน้ายายหน่อยบ่มักอยู่บ้าน <laughs> บ้านของยายหน่อยอีหลีอยู่ในอยู่ในหมู่บ้านนะคะอันนี้คือบ้านอายเด้อนั่นนะคะเห็นตะบาดยางเพิ่นก็รู้แล้วว่า ผู้ใดปึก ปึกพอเรื่องบ่รู้ฟ้าบ่รู้หมอกเด้อค่ะเด้อของเราจะเป็นเก่งหลาย เห็นไดแล้วก็ ดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะดูคลิปให้ให้จบแล้วก็ คอมเมนต์ให้ด้วยนั่นนะคะเห็นตะบาดยางเพิ่นก็รู้แล้วว่า ผู้ใดปึก ปึกพ่อบอกคนเก่งเป็นพี่สะใภ้ของยายหน่อยเองอันนี้ก็คือบ้านบ้านพักเป็นหลังไผหลังมัน <laughs> ขันน้องนุ่งลูกหลานมากก็มาพัก ย่ามวันเดี๋ยวนี้วันหยุดแล้วก็มาเฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนเล่าหลังจากเด็กกลับบ้านแล้วแล้วก็ มาเข้าสวนนะคะ ขัน สวัสดีค่ะพี่น้องอันนี้คือสวน อันนั้นของป้านะคะของลุงของอายเขามาบ้านแล้วนะคะพี่น้องค่ะนั่นนะคะเห็นตะบาดยางเพิ่นก็รู้แล้วว่า ผู้ใดปึก ปึกพ่อนะคะอยู่ติดกันกับ อายกับลุงจอยเนี่ย นี่เรากับปลูกผักของเราใส่ทอใส่อย่างไปยังสิล่ะค่ะ อันนี้เป็นของหลานชาย มีทางเข้าบ้าน เป็นตาอยู่และจัดบ้านได้นาอยู่ คนขยันเนาะ ตอบคนเก่งเป็นพี่สะใภ้ของยายหน่อยเองอันนี้ก็คือบ้านบ้านพักเป็นหลังไผหลังมัน <laughs> ขันน้องนุ่งลูกหลานมากก็มาพักอันนี้บ้านเพิ่นเมื่อกี้นี่ไปทงหน้าเมื่อกี้นี่แต่ยายหน่อยมักทงหน้านะคะอันใดที่มันบ่สวยบ่งามเพิ่นก็เพิ่นก็จะจัดการถอนทิ้งแบบนี้เนาะเบิ่งทรงเนาะ มันเปียกได้บ่เข้าไปดอกเพิ่นเอาเป็นสปริงเกอร์คือจังซี่ล่ะค่ะเลือกเอา คนอื่นมันอยู่ได้เป็นที่สดเพิ่น ยายหน่อยมายายหน่อยไปนอนอยู่หลังแรกพุ่นล่ะ นอนหลังนั้นเรื่องบ่รู้ฟ้าบ่รู้หมอกเด้อค่ะเด้อของเราจะเป็นเก่งหลาย เห็นไดบ้านยายหน่อยอีหลีอยู่ในหมู่บ้านทางซ้ายนี่ฟังฟังทางนี้ทางทางซ้ายมือเมื่อกี้ที่เอาที่ให้เบิ่งเมื่อกี้ที่เขากำลังก่อสร้างเป็นบ้านของน้องสาวอีกคนหนึ่ง แก๊กแก๊กแก๊กมาแล้วเพิ่นตามมานะคะตอนนี้เขามาจากทงหน้าแล้วเด้อพี่น้องเขามาสู่บ้านบ้านแล้วจะมาเบิ่งหม่องเหตุใดเป็นหยังจังอ่านบ่ออกเขียนบ่ได้นะคะเพิ่นจัดการได้เป็นคนวิจัยเด็กได้ เอามีไก่พร้อมตลับบัไดแท้ พอแม่นหลานมันจังเว้าหาแต่ไก่หลานน้อยเพิ่นเลี้ยงไก่ค่ะพี่น้องค่ะ นะโมโจเจเจอันนี้มาครัวภูมิบ่อันนี้ เพิ่นสิเป็นหม่อง อันนี้บ้านเพิ่นเมื่อกี้นี่ไปทงหน้าเมื่อกี้นี่แต่ยายหน่อยมักทงหน้าเบิ่งดูพี่น้องปลูกใส่ทองามหลาย ได้ขายผลได้ของเราเราเป็นคนขยันเนาะ โอ้เฮ็ดจังสี่วัดตีบัดยายหน่อยนะบ่รู้เรื่อง อันนี้ก็เป็นรั้วกันกันอยู่ อันนี้เขาย้ายก็เลยมาเบิ่งสวน ถั่วพาดงามงามของเพิ่นเฮ็ดจังสี่ปลูกใส่ทอไว้เนาะ อันนี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะดูคลิปให้ให้จบแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วย สวัสดีค่ะพี่น้องอันนี้คือสวน อันนั้นของป้านะคะของลุงของอายเขามาบ้านแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะคะอันใดที่มันบ่สวยบ่งามเพิ่นก็เพิ่นก็จะจัดการถอนทิ้งแบบนี้เนาะเบิ่งทรงเนาะ มันเปียกได้บ่เข้าไปดอก เพิ่นเอาเป็นสปริงเกอร์ แก๊กแก๊กแก๊กมาแล้วเพิ่นตามมานะคะตอนนี้เขามาจากทงหน้าแล้วเด้อพี่น้องเขามาสู่บ้านบ้านแล้วจะมาเบิ่งหม่องเสียงนะคะไม่ใช่คุณครูธรรมดานะ อาจารย์พิสมัย มีเอกสารสิทธิ์เป็นของตัวเองเป็นได้เล่า พิสมัยโคตมาสุดนะคะอันใดที่มันบ่สวยบ่งามเพิ่นก็เพิ่นก็จะจัดการถอนทิ้งแบบนี้เนาะเบิ่งทรงเนาะ มันเปียกได้บ่เข้าไปดอกเพิ่นเอาเป็นสปริงเกอร์อันนี้คือสวนถั่วเพิ่น ถั่วเพิ่นเฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวทางฝั่งนี้ก็เป็นบ้านของคุณยายบ้านของน้องสาวนะคะเพิ่นกำลังก่อสร้างกำลังเฮ็ดครัวออกมานั่นนะคะเห็นตะบาดยางเพิ่นก็รู้แล้วว่า ผู้ใดปึก ปึกเพราะจังบ่รู้ฟ้าบ่รู้หมอกเด้อค่ะเด้อของเราจะเป็นเก่งหลาย เพิ่นได้เสียงนะคะไม่ใช่คุณครูธรรมดานะ อาจารย์พิสมัย มีเอกสารสิทธิ์เป็นของตัวเองเป็นได้เล่า พิสมัยโคตมาสุดใจกงาม สดสวยงดงามไปหมด โอ้ยมาเบิงมาเบิงสวนน้ำกันพี่น้องค่ะมาเบิงสวนมาเบิงสวน สวยมาก ยายหน่อยเป็นคนมักทงหน้ายายหน่อยบ่มักอยู่บ้าน <laughs> บ้านของยายหน่อยอีหลีอยู่ในอยู่ในหมู่บ้านนะคะอันนี้คือบ้านอายเด้อ มีแต่อันสวยๆงามๆซึ่ง น่าประทับใจ สวัสดีค่ะพี่น้องอันนี้คือสวน อันนั้นของป้านะคะของลุงของอายเขามาบ้านแล้วนะคะพี่น้องค่ะนี่ เป็นของหลานชาย มีทางเข้าบ้าน เป็นตายูและจัดบ้านได้นายู คนขยันเนาะ อันนี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะดูคลิปให้ให้จบแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะอันใดที่มันบ่สวยบ่งามเพิ่นก็เพิ่นก็จะจัดการถอนทิ้งแบบนี้เนาะเบิ่งทรงเนาะ มันเปียกได้บ่เข้าไปดอกเพิ่นเอาเป็นสปริงเกอร์เป็นของหลานชาย ในทางเข้าบ้าน เป็นตาอยู่และจัดบ้านได้นาอยู่ คนขยันเนาะ ยายหน่อยเป็นคนมักทงหน้ายายหน่อยบ่มักอยู่บ้าน <laughs> บ้านของยายหน่อยอีหลีอยู่ในอยู่ในหมู่บ้านนะคะอันนี้คือบ้านอายเด้อ มีแต่อันสวยๆงามๆซึ่ง น่าประทับใจและก็งาม สวยๆงดงามไปหมด โอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งสวนนำกันพี่น้องค่ะมาเบิ่งสวนมาเบิ่งสวน สวยมากและก็งาม สวยๆงดงามไปหมด โอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งสวนนำกันพี่น้องค่ะมาเบิ่งสวนมาเบิ่งสวน สวยมาก ยามวันเดี๋ยวนี้วันหยุดแล้วก็มาเฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนเล่า หลังจากเด็กกลับบ้านแล้วแล้วก็ มาเข้าสวนนะคะ คัน เบิ่งดูพี่น้องปลูกใส่ทองามหลาย ได้ขายผลได้ของเราเราเป็นคนขยันเนาะ โอ้เฮ็ดจังสี่วัดตีบัดยายน้อยนะบ่รู้เรื่องบ่รู้ฟ้าบ่รู้หมอกเด้อค่ะเด้อของเราจะเป็นเก่งหลาย เห็นด้วยแล้วก็ ดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ปลูกไว้กิน ได้กินเรื่อยๆมีครบทุกอย่างอยู่ทุ่งนาก็มีอยู่ในบ้านก็มี มาเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าเราเป็นครูเกษียณเนาะนี่น่าเฮ็ด เป็นครูที่มีชื่อเรื่องบ่รู้ฟ้าบ่รู้หมอกเด้อค่ะเด้อของเราจะเป็นเก่งหลาย เห็นได้จังสี่ล่ะค่ะเลือกเอา คนอื่นมันอยู่ได้เป็นที่สดเพิ่น ยายน้อยมายายน้อยไปนอนอยู่หลังแรกพุ่นล่ะ นอนหลังนั้น อันนี้บ้านเพิ่นเมื่อกี้นี่ไปทงหน้าเมื่อกี้นี่แต่ยายน้อยมักทงหน้าเบิ่งดูพี่น้องปลูกใส่ทองามหลาย ได้ขายผลได้ของเราเราเป็นคนขยันเนาะ โอ้เฮ็ดจังสี่วัดตีบัดยายน้อยนะบ่รู้เรื่อง แก๊กแก๊กมาแล้วเพิ่นตามมานะคะตอนนี้เขามาจากทงหน้าแล้วเด้อพี่น้องเขามาสู่บ้านบ้านแล้วสิมาเบิ่งหม่องเพราะว่าเราเป็นครูเกษียณเนาะนี่น่าเฮ็ด เป็นครูที่มีชื่อเพิ่นสอนนักเรียนเพิ่นเปิดเพิ่นเปิดคลินิกสอนนักเรียนบ่ได้หนังสือว่าซั่น <laughs> ผู้ใดบ่ได้หนังสือผู้แหลมจัดการบัตรเดียวเท่านั้นแล้วก็ ดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ก็งาม สดสวยงดงามไปหมด โอ้ยมาเบิงมาเบิงสวนนำกันพี่น้องค่ะมาเบิงสวนมาเบิงสวน สวยมาก อันนี้คือสวนถั่วเพิ่น ถั่วเพิ่นเฮ็ดเป็นแถวเป็นแถว ทางฝั่งนี้ก็เป็นบ้านของคุณยายบ้านของน้องสาวนะคะเพิ่นกำลังก่อสร้างกำลังเฮ็ดครัวออกมา แก๊กแก๊กแก๊กมาแล้วเพิ่นตามมานะคะตอนนี้เขามาจากทงหน้าแล้วเด้อพี่น้องเขามาสู่บ้านบ้านแล้วจะมาเบิ่งหม่องแต่ไก่ร้านน้อยเพิ่นเลี้ยงไก่ค่ะพี่น้องค่ะ นะโมโจะเจ๊เจ๊อันนี้มาทั่วภูมิบ่อันนี้ เพิ่นสิเป็นหม่อง นะ อันนี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะดูคลิปให้ให้จบแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วย ยายหน่อยเป็นคนมักทงหน้ายายหน่อยบ่มักอยู่บ้าน <laughs> บ้านของยายหน่อยอีหลีอยู่ในอยู่ในหมู่บ้านนะคะอันนี้คือบ้านอายเด้อแต่ไก่ร้านหน่อยเพิ่นเลี้ยงไก่ค่ะพี่น้องค่ะ นะโมโจะเจ๊เจ๊อันนี้มาทั่วภูมิบ่อันนี้ เพิ่นสิเป็นหมองเพิ่นสอนนักเรียนเพิ่นเปิด เพิ่นเปิดคลินิกสอนนักเรียนบ่ได้หนังสือว่าซั่น <laughs> ผู้ใดบ่ได้หนังสือผู้แหลมจัดการบัตรเดียวกันนะคะอันใดที่มัน